สวัสดีครับ แล้วทีนี้นะ บอกว่าอะไรครับ ไม่เคยขึ้นเขาครับพี่น้องเอฟซี ในละครเรื่องนี้นะ ขี้ซี่ ฮู้จักบ่ ขี้ซี่มันออกจากกกจิกแม่นบ่ครับ มันยางไม้แม่นบ่ ยางไม้เนาะ มันสิเป็นยาง เป็นกระแดออกมาแม่นบ่เนาะ นะ เขาเรียกยางไม้หรือเปล่าเนาะ ขี้ซี่มันอยู่กกจิกกันนะ
ที่เขาเอาไปออยไฟนั่นนะ
จักไปออยไฟ จะไปตาเพื่อ แต่นั้นนะเขาซื้อเป็นกิโลเนาะครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ มันมีพ่อค้ามารับซื้อได้ครับ พี่น้องเอฟซี
เอาไปยาเรือ
จะไปยาเรือ คือบ่ยางบอกยางโบงน้ำมัน จะเขาไปเฮ็ดหยัง แล้วไปเฮ็ดธูปบ่ ไปเฮ็ดหยัง เราก็ไม่รู้เนาะ
มันมีพ่อค้ามารับ
โอ้ย ครับพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เคยขึ้นเขา กูว่า บ่เคยขึ้นจั่งใดครับพี่น้องเอ้ย ไม้ยูง <laughs> เนาะ ไม้ยูงก็จะหมดหน่วยภูครับ <laughs> ตอมันก็บ่ยั้ง
อันนี้หยังก็คือ อันมี
ฮะ
มีอีกอันหนึ่งเด้
อันไหน
ก็กล้วยไม้
เออ กล้วยไม้ ทั้งขี้ซี่ กล้วยไม้ ผักหวานแล้ว เห็ดละโงกโคกใดครับ <laughs> สิบ่จัก <laughs> เออ นะครับ เห็ดละโงก ว่าเห็ดละโงกโคกใด งั้นนี่แหละครับ ภูเหล็กแก๊สเฮานี่แหละ พี่น้องเอฟซี ตัวจ่อๆ นี่แหละนะ เออ นะครับเนาะ ไม้ยูงกันที่ใส่กระภูนี่แล้วครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ ลุบลงไปพุ้นแล้ว เออ ลงไปพุ้น มันก็ลงไปหั่นก็เป็นเตาหงายได้ครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ ความหน่วยภูลงไปหั่น ลิบลงไปหั่น แม่นบ่ นะ นะครับ โอ้ย อย่าไปเว้าคือ ไม้ยูงก็จนหมดครับ พี่น้องเอฟซี รุ่นประดิษฐ์เส้นประทัดนำบ่แล้ว นี่มึงต้องแทงลายนี่ นี่จักแผ่นจักแผ่นนี่ ตีออกมาเลย มันเสียของ นี่ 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 แผ่นละเท่าไหร่นี่ แผ่นละ 5-6 หมื่นได้ เฮ็ดไปหลิ้นเด้อ นี่เด้อ นี่ จังซั่นเลยได้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ สอง สี่แผ่นน่ะได้ สี่แผ่น 200,000 แล้วบาดนี้ เออ นะ อย่าเอาติดหมอกหลาย อย่าติดหมอกหลาย แก่นๆ แน่ แก่นๆ แน่ เพิ่นว่า <laughs> เออ พวกนายหน้าเขาสิตี พ่อค้าเขาสิตี เพิ่นว่าอย่าเอาหมอกหลาย เพิ่นว่า <laughs> ฮู้จักบ่ลายกระแตนะ <laughs> เอาแบบลายกระแตน่ะนะ เข้าใจอยู่บ่ <laughs> พ่อค้าเขาสิตี โอ้ย แต่บ่เว้าคือนะครับ พี่น้อง บ่ได้อายบ้านอายเมืองเขานะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันเป็นแบบนั้นไงนะครับ บ่ว่าแต่หมดแล้วครับ ขุดฮอดตอมันมาชั่งกิโลขายบ่โลละ 40 50 บาทเลยเนาะ เอาฮอดฮากมาขาย เอาฮอดง่ามันถากบัดนี้ ถากพอดีเป็นลายนะ ลายกระแตแม่นบ่ครับ พี่น้องเอฟซี ลอกถากเปลือกมันออกนะ ให้มันเห็นแก่นดำๆ แน่ ขาวๆ แน่นะ ถากไปจั่งซั้นน่ะ มันก็เอิ้นลายกระแต มันเป็นจั่งซั้น พี่น้องเอฟซี ขุดได้บัดนี้ ขุดแล้วครับ พี่น้องเอฟซี จุกตัก จุกตัก จุกตักแล้วครับ พี่น้องเอฟซีนะ ไว ไว ไวอยู่แล้วครับ พี่น้อง ดินไงทวน ทวนขึ้นแล้วบาดนี้ เออ นะครับ บ่ได้เมื่อยเด้เนาะ พี่น้องเอฟซี เงินทั้งนั้นได้บาดนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ในละครเรื่องนี้นะ อ๋อ จังสิว่าบ่เคยขึ้นจังซั่นจังซี่นะครับ ในละครเรื่องนี้นะ มันเป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้อง เว้าเขาหัวขวัญหลายนะครับพี่น้อง FC นะ เออ เว้าให้เขาหัวขวัญหลายนะครับพี่น้อง FC นะ
ตัวได้แต่ผู้บ่จักนั่นล่ะ
เออ นะ กูฮู้จักเบิดล่ะ เลื่อยจักหลังคาเฮือนมีของไผของไผเบิด
ผู้ใดเฮือนหลังใดมีเลื่อย
นะ กูฮู้จักเบิด กูก็เป็นผู้เฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดกับมือกู
กูเป็นผู้ซ่อม
โอ้ย มื้อละสี่โตห้าโตเนาะ เออ นะ เอานะ มันเป็นตาซั่น มึงอย่ามาตั๋วกูนะครับนะ บ้านกกล้วยลำไฟเนี่ย กูก็ฮู้จักเบิด ของกูผู้เฮ็ดเนาะ เออ นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นตาซั่นเด้อนะครับ <laughs> เออ มันเป็นแบบนั้นได้ครับพี่น้อง FC
งงไงว่า เอ้า คือฮู้แท้อะนะ
สิฮู้จักจังใดครับพี่น้อง FC นะ
มันมีธุรกิจการทำไม้เนาะ
เออ นะ
ธุรกิจการทำไม้เข้ามานะพี่น้อง
โอ้ย มันบ่ได้ว่า
คนเฮ็ดหมดบ้านหมดเมืองเด้
มันบ่ได้แม่นว่า
ลักลอบทำน่ะนะ
มันบ่แม่นว่าได้น้ำยางไดครับพี่น้อง FC มันไม้ได้กับแบบนี้ได
เออ ที่
บางคนก็รายได้
ที่ดีขึ้นน่ะ
บางคนก็ได้รถไถส้มได้นั่นได้นี่ เขาเก็บเงิน
ได้รถปิกอัพได้
เออ เขาเก็บเงินเก็บทองเด้ ออกเทื่อนึงบัดปั่นเดี๋ยวผู้ละ 4-5 หมื่นแม่นบ่ 3 มื้อผู้ละ 4-5 หมื่น 3 มื้อ เด็กน้อยเนาะมากินเหล้ากับข่อยพี่ได้เงินเขานะพี่น้อง ก็ไปเที่ยวนะ เด็กน้อยวัยรุ่นอายุ 10 20 18 ปี
เขามาแต่งรถมอสอง
เขามาแต่งรถแต่หยังพี่ เงินเขานะ
อันใดบ่ดีเขาเปลี่ยนใหม่หมด
เต็มกระเป๋าอันกระเป๋าอันที่ว่าเขากระเป๋าเอาละซองเหล้า
เออ ลัง
เออ ซองเหล้าเฮ็ดน่ะแม่ กล่องเหล้าเฮ็ดน่ะแม่ เต็มจนแตกหมด
เด็กวัยรุ่นนั่นน่ะ
โอ้ย ก็พาซื้อเบียร์ซื้อหยังสู่กินครับพี่น้อง FC นะ
คือมันเป็น นะ เป็นอันช่วงที่อันไม้พะยูง ไม้ชิง
ใช่นะครับพี่น้อง FC มันเป็นไรบัดนี้พูดแล้วครับ ออกประเทศเพื่อนบ้านเรานู่นแหละครับพี่น้อง FC ปลายทางนู่นแหละนะ มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง FC นะ เออ แล้วก็มีอะไร บางคนก็เอาอะไรมาแลกทีนี้ เอา
เอาหมากไฮ
เอาหมากไฮมาแลกเอาบาท
คนเล่นหมากไฮสิบ่ได้เงิน
แต่แม่นคนสิแตกหมากไฮก็ไปเบิกเอาแล้วบัดนี้ ไปเบิกเอา
คันคนสิแตกหมากไฮก็สิบ่ได้
มันบ่ได้แล้วครับพี่น้อง FC นะ ได้เท่ากินนั่นแหล้ว นะ
แต่คนฮู้จักเก็บ
เออ คนฮู้จักเก็บแล้วเขามันได้ได้บาดนี้เขาฮู้จักเก็บจักกำ
โอ้ย ได้เงินได้ซานได้รถได้ลา
โอ้ย ครับพี่น้อง FC ซื้อเงินสดเด้อ เขาบ่ได้ดาวน์เลยได้ พี่น้องเอ้ย FC เห็นบ่ เฮือนหลังใดหลังใดก็จอดเต็มเลย ก็บ่ได้ไปดาวน์ใด เขาซื้อเงินสดเลย
ซื้อเงินสด ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าได้จากการกรีดยางนะ
มันบ่แม่นได อันนี้คือเศรษฐกิจเลยล่ะ คือว่าได้มาเลย
จนบ่มี แม้แต่รากก็ไม่เหลือทุกวันนี้นะ
บ่เหลือครับพี่น้อง FC ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็พากันไปเลยแล้วครับ ถือผ้าผู้ละดวงก็ไปถากแล้ว วันนี้แบกมาแล้วบัดนี้ ผู้ละสองห้าก็เบิ่งเอาแล้วเงินบัดนี้เท่าไหร่ล่ะบัดนี้ เป็นโลเนาะ โลละ 50 40 แล้วบัดนี้ เอาชั่งเบิ่งดูบัดนี้ 50 โลเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะบัดนี้ เอาเบิ่งได้ไหมนะครับพี่น้อง มันเป็นตาซั่นเด้อนะ นะ มันเป็นแบบนี้ อันยังบอกว่าบ่เคยขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้อยู่ โอ้ย นะครับ อายบ้านอายเมืองเขานะครับนะ จะไปตั๋วเขาเฮ็ดหยังนะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้นไง เห็นบ่ เขาหัวบัดนี้ <coughs> เขาหัวครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เอาจนหัวขวัญแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะ ไปนำได้บาดนี้ ปันเงินบาดนี้ครับ ปันเงินบาดนี้ อีนี่เป็นผู้ปันได้บาดนี้นะ มันว่าอะไร มันว่าสามีมันบ่ได้หนังสือบาดนี้ อีนี่ปันบาดนี้ อีหมาตัวที่สองเป็นผู้ปันบาดนี้ครับพี่น้อง ปันเงินไหน เก็บริบเข้ากระเป๋ามันได้บาดนี้ นะ เวลาว่างแล้วบาดนี้ครับพี่น้อง FC เขย่าแล้วครับพี่น้อง FC
ป๊อกแลก
ป๊อกแลก เงียบกริบบัดนี้ ซองบัดนี้
เงินได้มาง่าย ได้มาเร็ว
ครับพี่น้อง ด่วน
หาทางออกเลยเนาะ
เปิดแท่ง เปิดแท่งมันก็เฮ็ดได้มันว่าครับพี่น้อง FC มื้อนั้นก็ได้ไป 12,000 เด้อ เบิดคืนเท่าแจ้ง จักหัวหน้า อส. เพิ่นก็จะแก้มือบัดนี้ ถ้าโตบ่เชื่อใจอ้าย เอาผัวโตมานำเลย มื้ออื่นนั่น แก้มือ เพิ่น เพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้อง FC ข้อยได้ 12,000 โอ้ คือหมานแต่ว่านี่ก็ได้ มันก็หาบ่ได้แล้ว ข้อยว่าพี่น้อง FC หมานอยู่ได้เพิ่นว่า นะ ลาวก็ว่าอยู่ว่าลาวสิแก้มืออยู่ สิแก้มือ <laughs> สิแก้มือ สิแก้มืออยู่ สิแก้มืออยู่ ว่าต้อง ถ้าว่าผัวโตบ่เชื่อใจอ้าย เอาผัวมานำ สิแก้มือ สิแก้มือ <laughs> ใช้เวลาว่างนะ เกิดประโยชน์นะพี่น้อง FC นะ ฝนตกรินมันก็ ว้าย ครับพี่น้อง FC หมดมื้อหมดเว็นหมดคืน เจ้าบ่จักตา นะครับพี่น้อง FC ปักลักบัดนี้ เอาขัดถ้วยทาแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง FC ลูกนี้ ลูกนี้ เช็ดแน่ เช็ดแน่ นะครับพี่น้อง FC <laughs> เช็ดแน่